ซอยซอย ซอยซอย ซอยซอยพี่น้องฟังซอย นกแต่แต่บินความไปบักทัว เอากับพี่อายนี่เอาแสบเอานัว ข่อยบ่เอาดอกผัวข่อยถัดสีแต่กับพี่อายจังสีกะว่าซอย โอ้ โอ้ ละนอ เอาละนี่จังว่าบุญเอ้ยบุญบุญหน่อยบุญใหญ่บุญไกลบุญกา บุญสลองสาลาบุญปั้นเขาจีว่าบุญผีกินน้ำแล้วหันนี่จังว่าบุญฟังธรรมบุญมหาชาติจังว่าบุญเอ้ยบุญ บุญขาดได้สาวนางน้องจังเสียว บุญพลาพาเศร้า สิเบ้าเจ้าเออเออเป้าเป้า มันอ่อน สอน เอ้ยเสิร์ฟเราเสิร์ฟเบียร์ผัวคอยได้เด้อ โอ้ย ละน้อง นวลนวล ซอยซอยพี่น้องฟังซอย นกแต่แต่บินข้ามปลายมี ผู้บ่าวมือกองบ่จักกินนาลีอีนี่ละของไง จังสี่กะว่าซอย โอ้ยค่อยคืน ไปหอใส่แล้วก่อน ซอยแล้วบ่มัน ค่อยหอดใส่แล้ว ซอย บอดแมนเดี๋ยวค่อยคิดก่อน โอ้โอ้ไม่เดี๋ยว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  ว่า เอาบงผัวเนี่ยเด้อ โอ้ผู้สาวผู้บ่าวมือกองบ่หัวจักกินนาลี บ่แมน ผู้บ่าวเอานกแต่แต่บินความไปบักมีผู้บ่าวมือกองบ่หัวจักสาวกินนาลีผู้นี่ละของใหญ่เขาว่าเออ เอาละฮะนี่จังว่าพอหนุ่มจุ๋มจีพวกนักปราชญ์เมธีและพระสงฆ์องค์เจ้ามือนี่เป็นมือเต่าตกแต่งทำบุญ ได้สาระต้นทุนปัจจัยหลายบาทผู้จังหนึ่งพันว่าบุญผาศาสตร์หรือมหากฐิน ต้องอาศัยเครื่องกินเงินคำกำแก้ว เป็นจังไหนก็ละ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 ลิ้นพันกันจักหน่อยมาแรงสิใส่เลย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  ฮะ ไว้เพื่อนเดว่าอิสาผัวแปมแต่พ่อจ๋า มันหยังเนาะผัวข่อยสนใจแต่เรา มือนี่เป็นนักแอลนักร้องนักล่ำบางคนว่ากินนารีสิบบานซาหาบานลือ ฮะ มักล่ำบ่เท่าไหร่ดอกมักหำบ่ติ คือจังเขาว่าล่ะสีทนเอ้ยสีทนเอ้ยสีทนไปลบมโนราถ่าอยู่บ้านกันยังว่ามือกองจ๋า ใบ กันยังว่า ไปกับไปแต่ตูกับใครแล้วเนาะ อันนี้ตีเอาหำไปน้ำเว้ย เอาละฮะนี่จังว่าฟังเด้อเจ้าอีพ่อหนุ่มจุ๋มจีพวกนักปราชญ์เมธีแล้วพระสงฆ์องค์เจ้ามือนี่เป็นมือเต่าตกแต่งทำบุญได้สาระต้นทุนปัจจัยหลายบาทผู้จังหนึ่งผันว่าบุญผาศาสตร์หรือมหากฐิน ต้องอาศัยเครื่องกินเงินคำกำแก้ว กำแก้วเพื่อหานักแอวก็นาหลองนักลำเพื่อมาเป็นแนวงานละเสพสันนั่นนี่ เอามือกวางคือพ่อไปเลยประเดี๋ยว แล้วในมือนี่ข่อยท่านได้ลั่นจบบักอยู่เนาะมือกองกับสีฟ้าวขึ้น แล้วในมือนี่จ้างหมอลำจ้างที่ยางซื้อเสียงดัง มือกองฟังสะก่อนฟังสะก่อน <laughs> งวกหลังขึ้นมาเป็นผัวเจ้าของขาอย่างเดียวได้ว่าจะเป็นมือกอง พอตัดห้าอยากฟังอย่างนี้เด็ดขาด อยากฟังแววฟังวาดกำหนดบทกลอน ผู้จังหนึ่งพันผัดว่า โอ้ยมู คือเสียคักแถบเพราะปานตีมวย เมื่อกอง ไปบันนี้สีหย่อนหย่อนเงาเงาจักหน่อยขนาดเว้าไหลบ่ได้ผู้อยากฟ้อนกระทาฟ้อน ไปเลยจานเอก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันท่านไอ้แม่นว่าได้ผัวข่อยมาแล้ว สงสัยสิใส่สิทธิ์เนี่ยมันโกงคา เมียล่ำผัวกินเหล้าไป เข้าท่าเออ มือแซกอยู่ไหนมือแซก มันว่าแน่นอนโอ้ยข่อยก็ขึ้นมาเถิงเสีย โอ้ยเดี๋ยว จับ ข่อยล่ำถึงปะเนี่ย เอาห้องนี้มาแค้นเจ้านำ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 มาลำสี่เจ้าสี่เจ้าสี่เจ้าแล้วเจ้าฮะ ว่าแมนบ่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้มันยาวเด้นี่ บ่เถือก โอ้ เออเอาแมนว่าเดี๋ยวนั่งสักก่อนบ่เออเอา มันว่าเด้อ <laughs> มันก็ขึ้นบ่ได้จักอย่าง มันสูงโพดไอ้ มันว่าได้ขันสาธุเด้อข้าจักย่อมือน้อมมือน้อมถนอมก่อนก้อยกามาสู่จ้องนาวยามหาผู้สิลำหอเนื้อแม่ขอให้ได้ฮุกกำได้ฮุกกำเป็นน้ำลำแล่เหลียวมันถือกันอยู่บ่ เออสีสีก็คืออะไรแบบที่นี่ บัดนี้เข้ากันแล้วพี่น้องเข้ากันแล้ว เฮ้เฮ้เฮ้ เออ เอาฮะนี่อีเจี๊ยบมึงนำมึงนำมึงนำเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อเด้า เออ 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 เฮ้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 เออบัดนี้เข้ากันแล้ว เชิญเชิญพี่น้องเอ้ยนี่ละพันว่าสิบบ้านซาหาบ้านเลือ สิบสี่ปีมาพอกันเถื่อหนึ่ง อาจารย์มือคีย์บอร์ด ปัจจุบันเป็นท่านด็อกเตอร์นะคะ ด็อกเตอร์พงษ์ค่ะ อาจารย์มือกลองส่งไปหาด็อกเตอร์พงษ์แต่มื่อนี้มีตะมูงานเลี้ยงรุ่นเพราะว่าที่เป็นด็อกเตอร์หรือผอหรือครู ขออนุญาตเอิ้นบักอย่างเดียวบักพงษ์เพื่อนรักจับมือนะเจียว มื่อนี้งานเลี้ยงรุ่นเพื่อนก็คือเพื่อนไม่มียศถาบรรดาศักดิ์ว่างไปสักคน ส่วนนี้ค่ะ เฮ้ย ฮะ กูยืมเงินเนี่ย อันนี้ในห้างปักเจ้าของค่ายเพลง ฮะ โพทันสตูดิโอปัจจุบันนี้มีเงินอยู่ห้าสิบล้าน แต่มามือนี้ก็ยังเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม โอเคเนาะเสียเนาะ ส่วนมือพี่นี้อาจารย์เอกนะคะ มือนี้ยินดีนะอาจารย์เอกได้รับ ข้อสอข้อสอสอง มือแซกค่ะมือ แซก อาจารย์ออฟเดินทางมาจากชัยภูมิ เฮ้ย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  ฮะ ส่วนนี้อาจารย์เบิร์ตนะคะปัจจุบันสอนอยู่ ปากช่องและมีเจ้าของธุรกิจด้วยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวแนะนำหางเคียงก่อนส่วนมือกล่องสุดท้ายอันนี้เจี๊ยบค่ะเจี๊ยบเจี๊ยบมึงเดามึงเดามึงเดาเฮ้ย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  อันนี้เพื่อนเจี๊ยบนะคะ สมัยเรียนเขาเป็นมือระนาดเอกหรือตีขิม แต่ปัจจุบันนี่เป็นบ้าเป็นบอ อาจารย์มือกล้องตรงไปหาเสียงปักลงป้องชึงในบ่น่ะก๊อกก๊อกอันนั้นอาจารย์เบิร์ดเดินทางมาจากศรีเกต ก่อนสีมาหอดโคราช เพิ่นว่าถือตรวจเงียวดีนะว่ามีสีหยังว่าสันว่าเป็นสีม่วงแต่ว่าเป็นสีเกตว่าสันสีเกต ส่วนมือกลองค่ะเดินทางมาจาก สกลนครสกลนคร อันนี้อาจารย์มือกลอง อาจารย์ออฟแอฟมาจากอิสรภาพการดนตรีเดินทางมาจากสกลนครปัจจุบันเป็นผัวของดิฉันกินละลิสายลมเย็นเองค่ะ